ลักษณะนิสัยของคนเกิดวันพุธ เป็นคนที่ช่างคิดและมีความรู้สูง มักเป็นนักวิชาการหรือนักคิดเป็นส่วนมาก มีความสามารถหลายๆด้าน และเป็นคนที่เอาใจใส่ สนใจความก้าวหน้าของตนเองอยู่อย่างเสมอ มีจิตใจอบอ้อมอารี และเป็นคนที่มีน้ำใจกว้าง ดุจดั่งมหาสมุทร เพื่อนฝูงชอบคบหา และเป็นคนที่ช่างเกรงใจคน และถนอมน้ำใจผู้อื่นเป็นอย่างมากด้วยค่ะ มักจะเก็บความรู้สึกพึงพอใจ หรือไม่พอใจเอาไว้ข้างใน เป็นคนที่ช่างไม่พูดจาเพ้อเจ้อ โวยวาย มักจะเสียเปรียบเพื่อนฝูงอยู่เป็นนิจ และชอบอาสารับปากช่วยเหลือผู้อื่น หากวันข้างหน้าได้เป็นผู้เป็นใหญ่เป็นโต เป็นผู้แทนได้อย่างเหมาะสมมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นรอบข้างอยู่เสมออย่างดีงาม แต่เมื่อยามเก็บกดจะหมดที่อดกลั้น เขาก็จะมีเจรจาพูดจาได้เฉียบขาดและเจ็บแสบยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น ตอนวัยเด็กมีคนล้อมหน้าล้อมตา มีคนที่ชอบมากมาย และเป็นคนที่น่ารัก เรียบร้อยคนหนึ่ง มักจะเป็นผู้นำเพื่อนฝูงอยู่เสมอ ในวัยเด็ก เขามีดวงตาที่มีเหมือนเวทมนต์ขลังอย่างมาก หากใครได้มองเข้าไปแล้ว ก็จะปลาบปลื้ม นิยมชมชอบ และพึงพอใจเขาเป็นที่สุดค่ะ